สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้มิกิมิกิมีเคสโทรศัพท์มือถือน่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นตัวคุกกี้มอนสเตอร์นะคะ มาฝากทุกท่านนะคะ ซึ่งวิธีการถักไม่ยากเลยนะคะ เราถักตัวเคสเสร็จแล้วก็ถัก ตัวตาจมูกจมูกไม่มีมีปากแล้วก็คุกกี้นะคะ แล้วก็ เด็กๆเนี่ยจะชอบมากเลยตัวการ์ตูนตัวนี้อยู่ในเซซามิสตรีท ค่ะเราจะเริ่มจากบริเวณฐาน แล้วก็ถักขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ พอมาถึงตรงนี้เราก็จะเว้นช่องนี้ไว้นะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เราก็จะถักโซ่นะคะ ถ้าพัน2ครั้งนี้ก็จะมัดเป็นปมแล้วนะคะ อันนี้นับเป็นโซ่ที่1แล้วก็คิดว่าพอแล้วเราก็มาวัดกับตัวเครื่องนะคะ ประมาณ 8.5 เซนนะคะ ตัวเคสของเรานะ 8.5 เซนพอดีเลย ถักโซ่ที่ได้ความยาวที่ต้องการ เราก็เริ่มต้นแถวที่1เลยนะคะ โดยการถักโซ่1แล้วก็ถัก X ลงไปในช่องโซ่สุดท้ายที่เราได้ทำไว้นะคะ ไม่ได้นับโซ่1นะคะ แทงลงไปอย่างนี้นะคะ คล้องด้ายลอด ขึ้นมา แล้วก็คล้องด้ายลอดออกมาอีกครั้งหนึ่ง นะคะ นี่คือ X ถักทุกหลักของโซ่เลยนะคะ ช่องโซ่ทุกช่องเราจะถัก X หมดเลย จบแถวที่1นะคะ แถวที่2เราก็พลิกกลับ ด้านหลัง หลักแรกไม่ต้องถักโซ่นะคะ แทงลงไปในช่องสุดท้าย X สุดท้ายของแถวที่1แล้วก็ถัก X ไปเลย ก็จะทำให้ริมของงานนั้นสวยนะคะ แล้วก็ถัก X ต่อไปนะคะ นี่ก็จะเป็นแถวที่2เราจะถัก X แบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงช่องที่เว้นไว้สำหรับเคสนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นกล้องหรือว่า เป็นตัวทัชสกรีนอะไรก็แล้วแต่นะคะ ใกล้จบแถวที่2แล้ว หลักสุดท้ายก็จะเป็นแบบนี้ นี่ก็คือจบแถวที่2นะคะ แล้วพลิกกลับนะคะ ทุกครั้งของการขึ้นต้นแถวใหม่พลิกกลับ แล้วถัก X ลงไปในช่องเดิม นะคะ เราจะ แทงเข้าไปโดยที่ลอด2ห่วงของแถวเดิมนะคะ ทุกแถวเลยจะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือพอจบแถวแล้วก็กลับด้านหลังแล้วก็ถักต่อไปเลยในช่องแรกนะคะ การถัก X ก็จะเป็นการแทงเข้าไปไม่ต้องพันด้ายนะคะ แล้วไปคล้องด้ายลอดออกมา ถักมาจนสูงเท่ากับบริเวณตรงนี้นะคะ ขอบด้านนี้นะคะ ก็ด้านล่างตรงนี้เราก็ชิดฝั่งด้านล่างนะคะ คราวนี้ด้านข้างของเคสเนี่ยประมาณ3สติชนะคะ 3 หลัก จากตรงนี้3สติชเราก็นับมานะคะ 1 2 3
4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
4 15 16 7 17 สติชนะคะ ก็จะอยู่ริมนี้นะคะก็มาเริ่มถักกันเลยนะคะ เริ่มถักลาย X หรือคอทอนะคะ ด้านขอบ 3 หลัก ตัวด้านในนะคะ อีก 17 หลัก ก็รวมเป็น 20 หลัก
17 18
19 20 นะคะ เราถักมานี่นะคะ ถึงแนวบริเวณนี้แล้วเดี๋ยวเราถักย้อนฝั่งนี้นะคะ ก็พลิกกลับ ถักเหมือนแถวแรกๆเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเราจะสิ้นสุดตรงบริเวณขอบของกล้องนะคะ เลนส์กล้องนะคะ ก็พลิกกลับด้าน แล้วก็ถักเหมือนกับแถวเมื่อสักครู่นี้นั่นจะเห็นว่าเราสามารถที่จะถักได้กับโทรศัพท์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะคะนี่ค่ะ ก็จะเป็นบริเวณที่เว้านะคะ พอแล้วตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเราถักโซ่ต่อไปให้เท่ากับความกว้างของช่องนี้นะคะ คือ4หลักนะคะ 1 2 3 4 4 หลัก 4 โซ่ 1 2 3 4 เดี๋ยวเราก็ตัดไหมออกเลย ก็จบชิ้นนี้แล้ว แล้วก็จะมาต่อฝั่งนี้ วิธีการต่อนะคะ ก็นับมา 1 2 3 4 ช่องที่ 5 นะคะ ก็จะต่อช่องที่ 5 ขึ้นต้นโซ่1ก่อนนะคะ ตรงนี้ แล้ว แทงลงไปในช่องโซ่เดิม หรือช่องที่เราต่อด้ายไว้ ถัก X เหมือนเดิมนะคะ ย้อนออกมานะคะ นี่ก็จะเป็นขอบอีกฝั่งหนึ่งทางด้านซ้าย เป็นลักษณะนี้ แล้วกลับ พลิกกลับชิ้นงาน ถักเหมือนเดิมเลยนะคะ แทงลงไปช่องแรก หรือช่องสุดท้ายของแถวก่อนนะคะ แล้วก็ถัก X ถักคอทอต่อไปเลย พลิกกลับ ถักต่อขึ้นไปนะคะ เท่ากับจำนวนแถวของฝั่งนี้นะคะ ซึ่งเมื่อกี้นี้เรานับได้ 11 แถว ถักขึ้นมานะคะ เท่ากันแล้วนะคะ เท่ากับฝั่งนี้แล้วนะคะ คือ 11 แถว แล้วก็ร้อยด้าย แทงเข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ย้อนกลับ ที่โซ่ เย็บซ่อนไหมให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็ถักต่อได้เลย จะเป็นขอบถึงขอบด้านบนแล้วนะคะ ตรงนี้ ถัก X เหมือนเดิม มาถึงโซ่ที่เราเว้นไว้นะคะ เราถักเข้าไปเลยนะคะ 1 2 3 4 4 โซ่ก็คือ 4 หลัก นะคะ ถัดจากนั้นก็ถักต่อไปเลยนะคะ สำหรับเคสนี้ตรงนี้ ถ้าขอบไม่มีเนี่ยจะถักง่ายนะคะนี่ขอบมีด้านบน ตรงนี้จะทำให้ตรงนี้เว้าอาจจะสวยน้อยไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะคะเราถักได้ ตรงปุ่มนี้ที่ยื่นออกมานั้นเราก็จะต้อง ถักอีกแถวหนึ่งให้คลุมตรงนี้ด้วยนะคะถักเหมือนเดิมคือ x หรือคอทอนะคะเราก็พลิกกลับแล้วถักต่อ1แถว แล้วก็พลิกกลับนะคะเป็นด้านที่ถูกของงานนะคะคือฝั่งนี้ ตรงนี้นะคะจาก ตรงนี้1 2 3จะเป็นด้านขอบด้านข้างนะคะเพราะฉะนั้นเราจะแทงไปในหลักที่4คือหลักนี้นะคะ โดยการถักพันหนึ่งครั้งควักหรือถัก F นะคะแทงลงไปในหลักที่4อันนี้เราจะหักมุม ของขอบด้านบนกับด้านข้างนะคะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วถัก F ต่อเลยนะคะ ปลายแถวนะคะ3หลักสุดท้าย1 2 3ตรงนี้เราจะเว้นไว้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเลื่อนห่วงเข้ากับหลักนี้ นี่ก็จะเป็นการโค้งของด้านบนมุมด้านบนนะคะ เราถัก มาฝั่งนี้นะคะเราจะถัก คอทอหรือ X ลงไปในช่องที่1ของแต่ละแถวนะคะ อันนี้นะคะลงไปเรื่อยๆโดยการอย่าถักหลวมเกินไปนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะ ด้านข้างจะบานออกนะคะ ในช่องนี้ ถัก X เลย มาดูกันนะคะเราก็จะเห็นว่าเขาจะ เป็นมุมแบบนี้นะคะข้างของขอบด้านข้าง เท่านี้นะคะอันนี้หรือขอบด้านบนซึ่งยังไม่เต็มนักนะคะ ก็เราถักต่อเลยนะคะ ถักมาจนถึงปลายแถวนี่นะคะตรงนี้คือโซ่ ที่เราทำไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะนี่หลักสุดท้ายนะคะเราก็ถัก X ลงไปเลย ถัดจากนั้นนะคะ เราก็จะนับไป ในหลักเดิมนะคะ 1 2 3 4 นะคะ อันนี้คือหลักที่ 4 เดี๋ยวเราจะแทงลงไปในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ นะคะ หลักที่ 4 นะคะ พัน 1 ครั้ง เพราะว่านี้เราจะเป็นด้านก้น นะคะ ด้านขอบด้านก้น แทงลงไปเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเทคนิคส่วนตัวนี้ก็ได้ออกแบบคิดเอาเองนะคะ ซึ่งอาจจะไม่เหมือนกับคนอื่น ต่างจากคนอื่นไปก็มีวิธีการทำหลายอย่างนะคะ แล้วแต่เราจะคิด create งานนะคะ ตรงนี้ก้นของเราเนี่ยมันจะมีช่องว่างอยู่นะคะ เดี๋ยวเราถักไป 4 หลักนะคะ 2 หลักแล้วนะคะ 3 4 เป็นลักษณะตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาเว้นช่องของมือถือตรงนี้ ไว้นะคะ ข้างนี้เราก็จะเหลือ 1 2 3 4 นะคะ 4 หลักเป็นด้านริม และหลักตรงนี้อีก 1 2 3 4 คือบริเวณนี้นะคะ เพราะนั้นที่เหลือก็คือเราจะถักโซ่นะคะ ก็จะนับมาเพราะนั้นเว้นไว้ 8 ข้างละ 8 เป็น 16 หลักนะคะ เรามีหลักทั้งหมด 31 หลัก เพราะฉะนั้นโซ่ที่เหลือนี้คือ 15 หลัก เราจะนับก็ได้นะคะ โดยเว้นตรงนี้ไว้ 8 หลักนะคะ ก็ถักโซ่ไปเลยนะคะ 15 หลัก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ตรงนี้อย่าถักหลวมเกินไปนะคะ ให้แน่นนิดนึง นะคะ เป็นบริเวณ ที่เราเสียบ ชาร์จโทรศัพท์หรืออะไรก็เป็นช่องแล้วแต่รุ่นนะคะ8หลักนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ หลักนี้ แทงลงไปเลยนะคะ แต่พันหนึ่งครั้งก่อนนะคะ ในช่องนี้นะคะ แล้วกวักออกมา ถัก F 4 หลักนะคะ 2 3 4 แล้วก็ เลื่อนห่วงนะคะ เข้ากับหลักสุดท้าย โซ่สุดท้ายที่เราได้ทำไว้ตรงนี้ อันนี้ก็จะมีแค่ห่วงเดียวตรงนี้นะคะ เลื่อนห่วง แล้วก็ถัก X ต่อไปเลยนะคะ ถัก X ต่อไปด้านข้างเหมือนเดิม เหมือนฝั่งที่แล้ว ถักให้แน่นนะคะ อย่าให้หลวม เพราะว่าจะทำให้ด้านข้างนั้นบาน ก็จะมุมก็จะเป็น ลักษณะตรงนี้นะคะ จบรอบแล้วนะคะก็เลื่อนห่วง ต่อไปก็ถักอีกแถวหนึ่งนะคะขึ้นต้นโซ่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะถัก x ลงไปช่องเดิม อันนี้เราจะถัก x แล้วนะคะแถวนี้ ถัดจากนี้นะคะ3หลักนี้เราจะรวบเป็นหลักเดียวกัน โดยการแทงลงไปนะคะหลักที่1คล้องด้ายลอดออกมา หลักที่2พันด้ายลอดออกมา หลักที่3พันด้าย คล้องด้ายลอดออกมานะคะในนี้จะมีอยู่4ห่วง พันด้ายเลยนะคะ แล้วก็ลอดห่วงออกมานะคะมุมก็จะแคบลงแล้วถัก x ต่อ เหลือ4หลักสุดท้ายตรงมุมนี้นะคะ1 2 3 4นะคะเราก็จะเว้นหยุดตรงนี้ก่อนนะคะแล้วก็รวบ3หลัก เหมือนเดิมนะคะเหมือนกับตอนต้น1 2เราจะเกี่ยวไหมอันเดียวก็ได้นะคะแล้วแต่จะชอบ เกี่ยวด้านบนของแถวที่แล้วก็ได้นะคะรวบไปแล้วนะคะเสร็จแล้วตรงนี้ หลักถัดไปนะคะเราถัก x ธรรมดา นี่เป็นมุมแล้วนะคะ ตรงนี้จะรวบ3หลักนะคะ1 2 3แทงเข้าไปนะคะคล้องด้ายลอดออกมานะคะ2 3แล้วก็คล้องด้ายลอดผ่าน เราทำแบบนี้นะคะเพื่อที่จะให้เกิดการ หดเข้าของด้านริม ด้านขอบตรงนี้นะคะเพื่อที่จะให้เกิดการยึดของโทรศัพท์นะคะตรงมุมทั้ง4นะคะนี่ได้2มุมแหละ แล้วเราก็จะถักต่อไปเลยนะคะถัก x ต่อ เหมือนเดิมนะคะอย่าถักหลวมเกินไปนะคะถัก ให้แน่นหน่อย แล้วมุมเรื่อยมาจนถึง4หลักสุดท้ายเราจะเว้นไว้1
ถักอีกด้านหนึ่ง
2 3 4นะคะ4หลักสุดท้ายของฝั่งนี้ นะคะเว้นไว้แล้วเราก็จะรวบห่วง3หลัก3หลัก เป็นหลักเดียวนะคะตรงนี้3หลักนี้คือหลักเดียว เสร็จแล้วก็หลัก อีกหลักหนึ่งหลักสุดท้ายคือตรงมุมเนี้ยหลักที่4ที่เว้นไว้ของขอบด้านนี้เนี่ยนะคะถัก x โทษค่ะ ถัก x มาถึงฝั่งนี้เราก็ ถัก x รวบห่วง 1 2 3 นะคะ 3 หลักด้วยกัน 1 2 3 นะคะ แล้วก็ตรงช่องโซ่นี้เราก็ถัก x 15 หลัก อันนี้เราดึงไว้แน่นมากเลยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ให้หย่อน 2 14 15 แล้วก็ตรงนี้ถัก x นะคะ ช่องนี้ก็ x นะคะ 2 หลัก ต่อไป 3 หลักนี้เราจะรวบห่วง มาด้านนี้ริมฝั่งนี้ก็ถัก เหมือนฝั่งที่แล้วนะคะ ก็คือ ถัก x 1 หลัก แล้วก็รวบห่วง 3 หลักถัดไปเข้าด้วยกัน นี่นะคะ ก็จะเป็นมุม ถัก x ต่อไปจนถึง มุมอีกข้างหนึ่งแล้วก็รวบห่วง 3 หลักสุดท้ายนะคะ เหลือ 3 หลักสุดท้ายของรอบนี้แล้วนะคะ รวบห่วง 3 หลัก เป็นมุมทุกมุมก็จะรวบห่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนห่วงเข้ากับหลักแรกนะคะ ก็จะต้องถักต่ออีก1แถวนะคะ วิธีการเหมือนเดิมเลยนะคะ คือจะลดห่วงที่ตรงมุม ถัก x ถักโซ่1นะคะ แล้วถัก x ลงไปในช่องเดิมเป็นหลักแรก แล้วก็จะกระชับเข้ามานะคะ โดยการรวบห่วง เราจะรวบแค่2นะคะ คราวนี้ ข้างละ2 1 2 หลักเป็น1หลักนะคะ แล้วถักต่อ มาถึงตรงริมฝั่งนี้ นะคะ เราก็รวบ2หลักนี้นะคะ แล้วหลักนี้เราก็ถัก x แล้วก็รวบ2หลักนี้ แล้วก็ถัก x ต่อไป ถักมาถึงมุมด้านล่างนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะรวบห่วง 2 หลักนี้ แล้วก็หลักนี้ถัก x แล้วก็รวบห่วงอีก2หลัก แล้วถัก x ต่อไปตามปกติ ถึงมุมด้านนี้นะคะ ก็รวบ2หลักนี้ แล้วหลักนี้ถัก x แล้วก็ตรงนี้รวบ2หลักนี้นะคะ นี่ก็คือแถวสุดท้ายแล้วนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้ว ตัวเองมิกิได้ออกแบบเองเป็นลักษณะนี้นะคะ ซึ่งอาจจะไม่เหมือนใคร แต่งานโครเชต์เนี่ยมันมีงานที่เรียกว่าเป็นงานศิลปะ ซึ่งไม่มีใครผิดและถูกนะคะ ทุกอย่างถูกหมดเลยนะคะ ต่อไปก็จะถัก x ต่อนะคะ อันนี้เราก็จะเกือบจบแล้วนะคะ เหลือ2หลักนะคะ2หลักนี้นะคะ เราก็จะรวบห่วงเข้าด้วยกัน เป็นการรวบห่วงมุมฝั่งนี้ แล้วก็เลื่อนห่วงเข้ากับหลักแรกนะคะ x หลักแรก เราลองมาสวมดู ถ้าใครเลือกเคสนี้ไม่มีมุมเนี่ยนะคะ มุมตรงนี้ไม่มีเนี่ยจะถักง่าย เรียบนะคะ ถักแล้วเรียบ แต่ตรงนี้ก็สวยไม่แพ้กัน เย็บให้สวยนะคะ สวยงามมากนะคะ พอดีเป๊ะเลย นั้นจะเห็นว่าเราสามารถที่จะถักได้กับเคสโทรศัพท์ทุกแบบทุกรุ่นเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ตรงนี้เราก็ถ้ามีมาร์กเราจะทำปุ่มไว้ก็ได้นะคะ หรือถ้าใครจำได้แล้วไม่ต้องใช้ก็ได้ เพราะว่าอันนี้ก็พอมองเห็นว่าปุ่มตรงไหนบ้างนะคะ จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ผลงานของเรานะคะ เราก็มาตกแต่งตัวการ์ตูนที่เราชอบ สำหรับสีน้ำเงินนี้มิกิได้ดีไซน์แบบเป็น คุกกี้มอนสเตอร์นะคะ ซึ่งเด็กๆชอบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในคลิปต่อไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ